ท่านทักษิณชินวัตร ก็คงจะอดไม่รนทนไม่ไหว สุดท้ายก็ต้องทะลักออกมา <laughs> พูดถึงพลตำรวจเอกหญิง ว่าในประเทศไทยนั้นพลตำรวจเอกหญิงยังไม่เคยมี นะฮะยังไม่เคยมีแต่คราวนี้บอกว่ามีพลตำรวจเอกหญิง นะซึ่งก็ไม่รู้ว่าหมายถึงใคร นะอันนี้ก็ตามโบราณที่เขาบอกว่าอย่าแทงข้างหลังมั่ง นะครับดูหน้าไม่รู้ใจบ้างนะนี่ก็เป็นภาษิตโบราณที่เขามักจะพูดกันอยู่เสมอ นะมีเพื่อนมีมิตรบางทีก็ดูหน้าไม่รู้ใจ นะเวลาผลประโยชน์ขัดกันอะไรก็เป็นภัยได้ทั้งนั้น นะเวลาผลประโยชน์มันขัดกันแล้วความเป็นเพื่อนมันก็จะหายไป แทงได้ก็แทงไป ผมก็ไม่รู้หมายถึงใครเหมือนกัน แต่ว่าก็อดเขียนกวีขึ้นมาไม่ได้ เขียนกวีขึ้นมาบทหนึ่ง นะจากที่ท่านทักษิณชินวัตรพูดนี่แหละครับว่าพลตำรวจเอกหญิง นะของประเทศไทยนะ ในความคิดของผมนะไม่รู้หมายถึงใครแต่ผมแปลความจากคำพูดเฉยๆเมื่อมันไม่มี ก็เลยเขียนกวีไว้บอกว่า พลตำรวจเอกหญิง คือคำด่าหน้าตัวเมีย เคยรักใคร่คลอเคลีย กันมาก่อน ผิดหวังตำแหน่งแค้นเคืองจึงตัดรอน กลับหันศรแทงเพื่อนอย่างเลือดเย็น ผิดถูกอย่างไรข้าไม่สน ทั้งดันทั้งด้น อวดของเหม็น ลูกผู้ชายเขาไม่ทำสิ่งเหลือเดน เหมือนเฉกเช่นเป็นดังที่ จุดจุดจุดทำ <laughs> ไม่รู้หมายถึงใครแต่ผมแปลว่าพลตำรวจเอกหญิง นะก็คือคำด่า หน้าตัวเมีย คือคำด่าประเภทอย่างนี้เนี่ยนะครับเขามักจะเอามาพูดกัน เวลาผู้ชายก็ไม่ได้แปลว่าไปดูถูกอะไรผู้หญิงหรอก นะครับคือหมายความว่าอะไรควรไม่ควรถ้าผู้ชายอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำลูกผู้ชายอกสามศอก นะสิ่งที่ไม่ทำนั่นสิ่งที่เขาจะไม่ทำกันเลยไม่ควรทำคืออะไรบ้าง นะฮะอันนี้ก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ จะว่าสัญลักษณ์ก็ไม่ใช่เขาเรียกอะไรของผู้ชายอ่ะ นะฮะหลักการหลักของผู้ชายคนที่เป็นผู้ชายโดยแท้ นะก็เลยเขียนกวีบทนี้ขึ้นมานะไม่ได้หมายถึงใครนะครับเขียนตามแปลที่ท่านทักษิณเขียนเพราะท่านบอกว่าพลตำรวจเอกหญิงมันไม่มีเอาไม่มีแล้วจะเป็นยังไงก็เลยบอกว่าพลตำรวจเอกหญิงคือคำด่าหน้าตัวเมียเคยรักใคร่คลอเคลียกันมาก่อนผิดหวังตำแหน่งแค้นเคืองจึงตัดรอน กลับหันศรแทงเพื่อนอย่างเลือดเย็น ผิดถูกอย่างไรข้าไม่สน ทั้งดันทั้งด้นอวดของเหม็น นะลูกผู้ชายเขาไม่ทำสิ่งเหลือเดน เหมือนเฉกเช่นเป็นดังที่ จุดๆๆแล้วก็ทำอ่ะใครคิดจะเป็นใครยังไงผมก็ไม่ทราบแล้วครับแต่อย่าไปเดานะเออก็ไปเติมกันเองจุดๆก็เติมใครผมไม่ทราบนะครับเออแล้วแต่คนจะแปลความหมายกันเอาเองเอาละครับวันนี้จำนงไชยมงคลเอาของเล็กๆน้อยๆมาฝากเฉยๆนะครับเป็นน้ำจิ้มครับเป็นน้ำจิ้มขอบพระคุณครับสวัสดีครับ